คนเนาะ มาทุกคนนะคะ อาจารย์กำลังจะเข้ามานะคะ อ่ารอสักครู่ ผู้ใดโทรมากขออนุญาตปิดสักวันเด้อพี่น้องแบตสิเบิร์ด สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อาจารย์มาแล้วค่ะท่านผู้ชม เอา เซลฟี่แล้วทางนี้เซลฟี่ก่อนหมู่แล้ว
อ่าสวัสดีนะครับเด้อสวัสดีครับ แต่ว่าสถิติเฮ้ากะมั่นใจว่างวดที่เก้าศูนย์นี่มาแน่นอนครับศูนย์น่าจะมาความน่าจะเป็นนี่ล้านเปอร์เซ็นต์เลยบทนะครับหนึ่งศูนย์หกเจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์นี่มีที่มาคืออาจารย์คนก่อนท่านอาจารย์แหม่มผู้ใหญ่ที่อยู่ในถ้ำพ่อของผม คือวันเกิดเราเราเกิดเจ็ดตุลา งานผมก็เลยมาเจ็ดศูนย์ครับงวดนี้อ่าไปหาซื้อได้กับเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดนี่แหละ แต่ว่าศูนย์แปดก็เอามานำคือเก่าละกะตำแหน่งที่มักออกก็จะเป็นศูนย์สี่ถ้าสังเกตเลขผมมีสี่คูณออกตัวสุดท้ายตลอดเลย สองหนึ่งศูนย์สองสี่หกนี่อยู่ตำแหน่งนี่ศูนย์สี่ก็เลยดังหลายอ่า ศูนย์สี่ก็เลยดังก็เดี๋ยวเด้ออาจารย์แท้ก่อนบัดนี้
อาจารย์แช่ก่อน
เมื่อนี้ก็เป็นบุญเนี่ยนะครับว่าจิมาบ่ได้แล้วเพราะว่าเจ็บหนักแต่ว่ามันหายใจได้อยู่ ย่านเป็นโรคหัวใจครับมันเจ็บดูน่าจะเป็นกรดไหลย้อน
นั่นนะเอิกอาจารย์ว่าพี่น้อง
ไม่เด้อเฮาตั้งใจฟังอ่ะเห็นไปอ่าท่านได้ยกอยู่คือสิเห็น เอออยู่คณะตลกและบาทที่เนี่ย สวัสดีครับสวัสดีครับ ไทยไม่ไทยเนาะ สิลง TikTok TikTok นี่ช่องปลอมเอาคลิปแท้ไปก่อนนี่เดี๋ยวนี้ อ่ะนี่นะครับเด้อตัวแรก อ่ะท่องได้ครับท่องได้
สองสี่ หนึ่ง
อ่ะหลายคนถามว่าคือเลขอย่างมันคือเลขถูกเลขเขาจะมีอยู่จังสี่อยู่แล้วระหว่างชุดศูนย์กับชุดถูกถูกก็คือจุดเอาน้ำปูนะครับถามว่าเขาว่าส่วนมากอ่ะบางงวดจะสลับกันเขาแต่ช่วงนี้จะเขาชุดชุดของอาจารย์
สองสี่หนึ่ง กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะ
แต่กับบางงวดก็ออกบนล่างเช่นงวด
เห็นไหมคะเห็นไหมคะ ชัดไหม
หนึ่งกันยาบ่เฮ้ยหรือสิบหกกันยาก็ออกหนึ่งสองบนกับหกสี่ล่างอ่ะงวดนั้นก็ถูกปูน้ำแล้วก็เลข
ค่ะ
จุดเน้นน้ำนะครับหลายคนเห็นว่าคือจีหลายแต่มีซ้ำนี่แหละครับเลขกะ
อุ้ยโทษจ้ะขอโทษจ้ะ
ถือว่าพอซื้อได้อยู่ครับอ่าพอซื้อได้สำนักอื่นเขาให้หลายกว่านี้นะครับ แต่หน่อยยังมาถืออยู่
ค่ะ
เออแต่ว่าสี่คู่นี่ ฮามักเนี่ยศูนย์แปดศูนย์เจ็ดศูนย์สี่นี่ซื้อได้เลยเจ็ดแปดนี่แถมมากครับก็มากหลายก็จะเป็นศูนย์เจ็ดมากกว่า
แปดศูนย์สี่
อ่า แต่ความน่าจะเป็นเนี่ยมันจะอยู่ที่คู่ศูนย์เจ็ดแปดกับศูนย์แปดสี่เรื่องสามตัวมันนี่อยู่อยู่ซัมนี่นะครับ
ค่ะ ศูนย์เจ็ดแปดศูนย์แปดสี่เด้อพี่น้องเด้อ
ศูนย์เจ็ดแปดกับศูนย์แปดสี่นะครับ
ค่ะ
น่าสีบ้านอ่า เออไปจูบออกมาได้ตำรวจหลายเด้
จดไว้เรียบร้อย
ยามตำอ่าเขาถามเขาก็ซื้อลอตเตอรี่นี่แหละจะไปว่าซื้อใต้ดินเด้
ค่ะ
หลายคนเห็นว่าอาจารย์ถือเท่าไหร่ถามได้ในสดตอบมาได้นะครับเด้อบางเรื่องก็ย่านคือกันอาจารย์ถือเป็นล้านนี่มามีงวดเมื่อกี้ว่ามีได้หกสี่ลอตเตอรี่นะทางเรื่องมาได้เด้
ค่ะ <laughs>
มีแต่ใต้ดินอาจารย์ได้ตอบมาได้ครับงวดเมื่อกี้ก็ได้หลายอยู่นะครับเพราะได้ค่าปลาทูนะครับแต่งวดศูนย์สองนะถ้าออกเก้าศูนย์สองงวดก็จะได้สามล้านแต่ว่าเมื่อได้ออกเก้าศูนย์สองมันออกสองศูนย์สองนะครับ
ค่ะ
ก็ได้แห่อ้างวดนี่ไผถือเลขน้ำเด้องวดหนึ่งพฤศจิกายนนี่ไม่แห่น้ำกันเด้อไผถือหลายเด้อแห่ตั้งแต่ผุละปากข้างน้องผาอ้อมสิบหกโลแห่เขามาแต่ขี่รถเอาดอกไม่ได้พายางดอก
สิบหกกิโล
พายางคือว่าไหวนะครับ <coughs> อ่ะมีไผถามยังบ่ครับ ถามเล่าถามยังอยู่บ่
ย้ำตัวเลขทูบนะคะอาจารย์
เล่าหลุดมาสองงวดอะไรเขาด่าเต็ม ติ๊กต็อก อยู่ หลุดอีกแล้วหมดดากเลยพะนะก็เลยไปตอบเขาว่าอาจารย์ก็หมดดากคือกัน
ค่ะ
นะครับเลขมีเขามีหลุดเด้อครับเด้อหวยไทยนี่กับมีเขามีหลุดเฮ้าอ่ากระจำคำผมไว้ถ้าผมยังมีลมหายใจทุกคนจะต้องหายจนนะครับเด้อ
อาจารย์ย้ำเลขทูบหน่อยค่ะ
นั่นละ
มาใหม่
เลขเลขทูบนะครับเด้ออาทองไม่นี่ นะครับดังแล้วล่ะเดี๋ยวนี้ ว่าที่โอนไปติดเคสละเนี่ยเนี่ยไปเคาะเนาะติดไม่อีกแล้ว
สองสี่หนึ่งนะคะท่านผู้ชม
โล โลโล
สองสี่หนึ่ง
อันเต็ม ติ๊กต็อก อยู่เข้าไปเปิดมึง ติ๊กต็อก ส่วนมากกับซ่องปลอมเพจปลอมหลายเด้ออย่าไปหลงเชื่อนะครับมีสาชีพเยอะ
สรุปเลขทูปของอาจารย์ก็จะเป็นตัวเลขสองสี่หนึ่งนะคะ
ไปเห็นอาจารย์นอตตี้ทักไปหาหรือว่าไปยังเนี่ยไปแจกเงินไปอ่าอย่างนี้อย่าไปเชื่อครับของปลอมครับที่สำนักเพจจริงก็อยู่ตามรูปตามที่สำนักติดไว้นะครับเพจจริงก็จะมีออนอตสิบปู่ใหญ่พี่ตามเจ็ดแสนเจ็ดอ่าตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์น็อตผู้ติดตามสี่แสนหกจังแสนะครับเขาเขาเบิ้งสำนีก็ได้
จดไว้นะคะท่านผู้ชม
อ่ะอ่ะ ลืม อ๋อเดี๋ยวจะพาไหว้ปูนะครับเดี๋ยวจะขอพรพร้อมกันอ่ะ เดี๋ยวก้าวตามอาจารย์นะตั้งนะโมพร้อมกันสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะกล่าวตามอาจารย์เด้อกายะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กายะ
วาจา
วาจา
จิตตัง
จิตตัง
อหังวันทา
อหังวันทา
อนันตนาคราช
อานันตนาคราช
พระนางอุสาวดี
พระนางอุสาวดี
วิสุทธิเทวา
วิสุทธิเทวา
ปูเชมิ
ปูเชมิ
กายะ
กายะ
วาจา
วาจา
จิตตัง
จิตตัง
อหังวันทา
อหังวันทา
อนันตนาคราช
อานันตนาคราช
พระนางอุสาวดี
พระนางอุสาวดี
วิสุทธิเทวา
วิสุทธิเทวา
ปูเชมิ
ปูเชมิ
กายะ
กายะ
วาจา
วาจา
จิตตัง
จิตตัง
อหังวันทา
อหังวันทา
อนันตนาคราช
อานันตนาคราช
พระนางอุสาวดี
พระนางอุสาวดี
วิสุทธิเทวา
วิสุทธิเทวา
ปูเชมิ
ปูเชมิ
อ่ะบอกซื้อนามสกุลบ้านเลขที่แล้วก็ขอพรปูเด้อตั้งจิตตั้งใจเอา ขอให้ลูกศิษย์
สาธุสาธุสาธุ
อยู่ณที่นี้ถือหวยรางวัล
ค่ะ
ถือรางวัลใหญ่เด้อปูเด้อหนึ่งพฤศจิกายนให้อายเพิ่นเด้อ นะครับต่อไปเดี๋ยวก็จะเบิกเนตรนะครับจะได้บ่เสียเวลานะครับผู้ลางคนเพิ่นก็อยู่ทางไกล
สาธุสาธุสาธ
นะครับบ่เป็นหยัง
ุ
อ่านั่งว่าจะถือเลขเขาก็ดีใจนำกันแล้วอาจารย์ก็ย้ำอีกเทื่อนึงเลขมีเข้ามีหลุดนะครับงวดนี้กดดันหลาย นะครับนอนบ่ค่อยหลับเลยแล้วก็ เครียดแห้งเพราะว่าคนก็ฝากความหวังไว้หลายท่านมดเข้านี่ก็ถือด่าได้ผมเนี่ยอ่าถือด่าเพียงผู้เดียวนะครับ
เพียง
ท่านถือก็ได้โม่อยู่ท่านถืออาจารย์ก็สินายใหญ่ยังไงเอ๊ะถ้ามาถือนี่ผมมาสำนักผมบอกเลยงวดนี้เออท่านถืองวดหน้ากะที่ขี่รถถังมานะครับ กะ ถามมามั่นใจว่าศูนย์เนี่ยมันล้านเปอร์เซ็นต์ก็มั่นใจครับมั่นใจว่าศูนย์นี่มาที่ไปนั่งไล่เบิ่งเลขทบทวนเบิ่งนี่บักศูนย์นี่กระเด็นแปดนี่กระเด็นผมก็เลยเลือกศูนย์แปดเป็นตัวเม็ดเดียวนะครับอีกตัวหนึ่งที่มันขึ้นมากก็คือเจ็ดกับสี่มันก็ง่ายๆได้ศูนย์เจ็ดศูนย์แปดศูนย์สี่ยังจะมันก็ซื้อว่าจะซื้อได้
ศูนย์เจ็ดศูนย์แปด
แต่ว่ามันซื้อว่าได้นะครับปัญหามันอืมปัญหามันมันซื้อยากในเว็บในอย่างกับอันเหมือนเดียวนะครับ <coughs> ก็แล้วถ้าบุญวาสนาครับดังไลฟ์ก็เป็นจังซี่ล่ะ มันก็คล้ายๆกระแสตอนแม่น้ำหนึ่งอย่างเงี้ยนะที่มันอันอันนะแม่น้ำหนึ่งก็ถือด่าเด้มึงให้อะไรอันตลอดเลยจังน้อยกับอาจารย์นอตตี้แล้วถือด่านะครับเออ แต่เขางวดนี้งวดหน้านี่ก็น่าจะถือด่าแล้วนะครับก็สู้ไปทั้งการอธิษฐานตั้งจิตซอยกันแล้วก็จำไว้ว่าผู้ใดถือเลขให้มาล่ำแก้บนน้ำกันนะครับ
ค่ะ
อ่าจะได้ถือผู้ใดขอพรนี่นี่อยากสำเร็จผมแนะนำตรงปู่องค์ดำนะครับองค์ดำแสนสิริจันทานาคราชจะเห็นทุกคลิปเลยเวลาอาจารย์รุ่นหวยรุ่นนี้หันเด้ ที่ถอดเสื้อกับที่ถอดที่หันละมือนั่นนะครับกะไปขอการไปขอเนี่ยไอ้บอกซื้อนามสกุลบ้านเลขที่เจ้าของไปน้ำโมเมนไปนั่งละใส่เลย ปูเพิ่นไปซอยอยุจักซอยไปละนั่งยังนะบ่ไปละเพิ่นเอาปูคือว่ามาเออเขาก็ต้องบอกทุกมองเลยนะครับการขอพรบอกชื่อนามสกุลบ้านเลขที่เอาตามบัตรก็ได้ ปูเพิ่นจังสีน้ำไปถือเออจังสีสำเร็จไว้การขั้นที่บนนี่ห้ามบนมั่วบนแล้วต้องจำให้ได้บางคนบนทุกมองครับจำไม่ได้เป็นนี่เพราะเลขออกแล้วแง่แก่ใส่น้องกูบันนี้ฮะ ก็คือบนครับเป็นตรงนั้นการเกี่ยวกับพญานาคไม่ว่าจะที่ไหนนะครับก็จะเป็นผลไม้อ่าผลไม้เก้าอย่างสามห้าเจ็ดเก้าอ่าแล้วมาใส่เก้าเขาก็น่าจะได้ไว้ก็ครับอาจารย์ก็จะใส่เก้าถ้าปูเวทก็เป็นดอกกุหลาบอ่าสีแดงก็ได้ชมพู่ก็ได้นะครับให้บนคู่กันปีนี้เป็นปีของพญานาคตระกูลกันหาโคตมะก็คือสีดำนะครับแล้วก็ปูเวสสุวรรณนางสีมาแห้งห้องไหวคู่กันที่ยังอาจารย์นี่ตีโตเลยนะครับเมื่อนี้ก็เจ็บนะเอิก
สามห้าเจ็ดเก้าเนาะ ค่ะ อ่าสาธุ ค่ะ
ว่าไปว่ามากก็เจ็บอยู่นะครับแต่ว่าน่าสิพวกเป็นอย่างนะครับเป็นนั้นน่าสิไปแล้วนะครับตั้งมือเศร้านี่ตีห้านะครับกำลังที่ไปโรงพยาบาลแต่ว่าเจ็บแห้ง แต่เดี๋ยวนี้ก็เจ็บอยู่ว่าสิบ่มากครับต้องมาแล้วพี่น้องหลายอ่ะเดี๋ยวสิสวดแล้วก็เบิกเทศเคาะหัวแล้วก็ย่างออกไปทางนี้เลยเลยนะครับแล้วก็ผู้ใดสิถ่ายรูปจังวนกลับมาเด้อนะครับนี่ยังสิถามอีกว่าครับ
ใครเข้ามานะคะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีโชคลาภนะคะอย่าลืมพิมพ์คำว่าสาธุสาธุสาธุนะค
ยกมือเด้อ เมตตาภะทันตาอวิคิตจิตตาปริตังพนันตุสัพเพกาเมจะรูเปกิริสิขะระตะเตจันตะลิเควิมาเน ทีเประเทจคาเมตลุวนะคาเนเคหะวตุมิเกเตภุมมาจายันตุเทวาชละทละวิสเมยคะคันธพนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาธุเมสุนันตุธัมมัสสะนะกาโรยัมมทันตาธัมมัสสวรกาโรยัมมทันตาธัมมัสสวนะกาโรยัมมทันตา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสหัสเนโตเทวินโตทิพะจักขุง
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม